โอ้โหช่อนใหญ่ครับผม นี่หมกไงครับ โอ้ โหครับผม โดนกลับก็โดนแล้วครับผมยังไม่ได้คำเลยครับ เสียบเป็ดยังไม่แล้วครับผม นี่ครับแต้มสองครับ ผม แรงเหลือเกินนะครับผม รุดนะครับผม ใจเลยครับ เทียบกันมามันตัวนั้นไงครับ นี่ครับผม ครับชาว YouTube และแฟนเพจนะครับมันนี่ก็คือครับพาพี่พาน้องครับผม มาใส่เบ็ดครับผมหมายเก้าครับซ้ำหมายเก้านี่ครับผมเงียเป็นกิเลสครับ เบ็ด60คันโดยประมาณนะครับผมมากับน้องครับมาสองคนครับ นี่ครับมันลุ่นมาชมครับว่าความหมานนี่มีป่ะครับมันนี่ก็ คือว่า คลิปก้อนก็คือว่าหมานะครับได้หลายเติบนะครับผม หมานี่ครับผมไปชมครับนี่บรรยากาศครับ เขาก็ขอออกห่วงครับผม ไปครับ โดนกลับก็โดนแล้วครับผมยังไม่ได้คำเลยครับ เสียบเป็ดยังไม่แล้วครับผม นี่ครับแต้มสองครับ แต้มแรกไม่ได้ท้ายนะครับผมนี่ ครับผม โอ้หมันตะเวนครับผมนี่ ไปครับเก็บปลาก่อนเสียบเป็ดท่านนี่แล้วนะครับผมนี่ ใน10กว่าลังครับผม หลังนี่กระโดดเลยครับผม ยังไม่ทันได้คำนะครับผมยังครับนี่ มิดเลยครับผม ได้เลยคุณนะ โอ้โหช่อนใหญ่ครับผม นี่หมกไงครับ โอ้ ครับผม โอ้เป็นโลแล้วครับผมตัวนี้ ไม่ เดี๋ยวปลาขึ้นนั้นครับ คุณนะ ไงครับ แต้มสามครับ โอ้ตัวนี้งามครับ เทียบกันว่ามันตัวนั้นใหญ่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นจิ๋วเลยครับผม โอ้มาครับผม มาในหัวคำแต่เนาะแฮมแรงนี่เป็นเลยนะครับ รุ่นชมครับผม
มันต้นที่มันน่ะ
เนี่ยมันเข้าไปน้องนี่
โอ้ ถ้าไม่ยามก็ได้เหรอตัวนี้
ใช่ปลากินดีนะมั้ย
นี่
ตัวงาม
ตัวพองามเหรอเนาะ
นี่ครับสองตัว จงตัวใหญ่ตัวใหญ่
ค่ะ
บักหัวล้านมาเห็นก็สิว่าตัวใหญ่
เดี๋ยวแต่ว่าจะบานเหรอป่าผู้หลีว่านี่ติ
เดี๋ยวพาได้เอาเงีย เดี๋ยวเอาขี้เกียจจะไปเสียบจีซ้อน ครับมันนี่ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ครับวันนี้ก็กะว่าได้ยามสักสองรอบนะครับผมวันนี้ก็ได้เงียมาครับเนาะ จีซ้อนกับจีหลีดครับบวกกันรอบแรกก็เป็นจีหลีดครับ เด็กไม้กับไตจีซ้อนเสียบนะครับผมนี่ครับ หลังแรกครับผม ไปเลยครับ มาหล่อนนะครับผม โอ้ห้องหนึ่งก็เป็นห้องในพานโอมครับผม เอาหลังนี้มันจะโดนครับผม อยู่มาครับตัวใหญ่ปะครับมาชมครับผม อื้อหือ นี่ครับตัวปลา โอ้ใส่มาฐานอีกครับผม แต้มแรกครับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับผมหัวค่ำกระจัดไป3แต้มครับโลกว่าครับผม มันครับผมเก็บปลากันครับ ชมนั่นนี่ครับอยู่บ่ครับอยู่บ่เอ้าอยู่ครับผม นี่ครับผม ใส่มาฐานครับผม แต้มที่2ครับ สวยๆครับผม ลุยดงชอนครับวันนี้ครับไม้เก้าหมู่บ้านนี่ครับผม นะครับเก็บปลาครับผม นี่ครับค่อนข้างจะร่อนดีนะครับผม ถ้าบอลอนก็คือติดปลาครับผมมีสองอย่างครับผมต้องมาเสียบไว้หัวค่ำนะครับผม นาฬิกาจากสองรอบพอดีครับผมไปครับ นี่โดนแล้วครับนี่ นี่ครับ โดนแล้วครับ อย่าหลุดเด้อ นะครับ สวยครับผม งามครับผม โอ้ มาครับผมเก็บปลาครับ ครับข้างหน้าครับไม่ครับผม ย่วยย่วยครับอยู่บ่น้อย โดนนะครับ เรียบร้อยครับผม ใส่มาตรฐานครับผม นี่นะครับผม ใส่มาตรฐานนะครับก็เขาน้อยตาเนี่ยก็เรียบร้อยครับ นี่ครับ เก็บปลานะครับ มันมาหล่อนครับผม อันนี้กระโดดนะครับผมมันจะโดดแล้ว นี่ครับร้อย นิ่งๆครับผม แรงซะเหลือเกินนะครับผมมารุดแล้วครับผมนี่ มั่นใจเลยครับ นี่ ก็ ไม่ตายครับผมเรียบร้อยครับผม นี่นะครับใส่มาทานครับผม ใส่เดียวกันครับปลาครับผม เสือตลาดมาเฉียดปลาครับผมว่าแมน ปลาดุดไม้ครับผม ครับเก็บปลาครับผม มันจะโดนแล้วครับผมนอนนิ่งเลยครับ ตายไหมครับยังไม่ตายครับผม แลนมันจะหลวดครับผม ซัดเลยครับ นี่ครับมาตัดฐานครับผม ใส่นี่ครับผม เก็บปลาครับ เมื่อมันครับมันตีครับขึ้นทั้งกอเข่ากันครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็บอลลอนครับผมอยู่ดีครับผม นี่ครับ ไปครับไปต่อ เอาครับผม อุ้ยมันจะโดดแล้วครับผม โอ้สั่นใส่มาตรฐานนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม โอ้อันตัวนี้มินๆนะครับผมนี่เก็บปานครับผม หมาน ยอดนะครับค่ำคืนนี้ครับผมเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม หมานี่ครับได้หลายแต้มนี่ครับผม นี่นะครับผมมันมาครับผม ไอ้พานเตยได้จากแต้มพานเตย
คุณ
<laughs> ปนในเจ้า อีกตัวนี่
ใช้เทียแรก
นี่ครับ 4-5 ตัวครับผมไปมารุ่นมืออื่นเช้าอาทิตย์หมานะครับผมไป เรียบร้อยนะครับค่ำคืนนี้ครับเข้าบ้านครับผม
ลองรู้
มื้อเช้ารุ่นต่อครับ ตอนเช้านะครับผมวันนี้เป็นเวลา6 โมงนะครับผมพาพี่พ่อน้องมายามเบ็ดครับมากู้เบ็ดครับผม สิมีความหมานมาครับมาลุ้นมาชมกันครับผม ลมเย็นๆลมหนาวเริ่มมาแล้วครับผม แต่มันเงียจิหลีจีซ้อยก็ค่อนข้างเหมือนจะกินดีนะครับผมหลอนก็ดีครับผม เอา นี่ครับผมอ๋อมาจากไหนนี่ปลาเข็งครับผม กินจีซ้อนเนาะครับผมนี่ โอ้แต้มแรกครับผม เพิ่งก็เคยได้ครับผมนี่ ปลาเข็งกับบ่ค่อยมีครับ นี่ครับผมแม่ง่ายครับผม นี่ครับ800,000ครับผมนี่ โอ้ยไงครับผม ไปเก็บปลาครับ ไปครับหลังต่อไป โอ้หลังนี้ครับเบ็ดจมแล้วครับผมมันจะโดนอีกแล้วครับ ครับโอ้ปลาของยายข้างล่างครับผม แต้มสองครับผม ใส่มาทันใส่งามอยู่ครับผมนี่ใส่นี่ แล้วก็ตายแล้วครับผม ไม่ได้นะครับ ครับผมมันครับจิบปลาครับ หลังไรปติดนี่ก็คือหล่อนนะครับผม มาปลากินนะครับผมนี่ ไปครับ ครับผมหลังนี้ น้ำไหลเลยครับผม โอ้โดนแล้วครับช่อนจิ๋วครับวันนี้ ครับ นี่ โอ้ นี่ครับผม ใส่หน่อยครับ เก็บปลาครับ ซอนนี้ก็หลั่นนี้ครับผม ไปครับ เอาครับข้างหน้ามันโดนแล้วครับผม ใส่ได้น้อยครับผม นี่ครับผมโดนอีกแล้วครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ครับผมจิบปลาครับผมมัน ผมทางนี้มันโดนแล้วครับผม ใส่แล้วตัวปัก ดึงขึ้นมาเลยครับ ไม่ยากมาซาเด้อ ครับผมเรียบร้อยครับ เก็บปลาครับ นี่ สวยงาม หลังนี้ครับถืกปลาแล้วมั้งนี่ครับ เบ็ดหักเลยครับผม โอ้ย มาอยู่ครับ ปลามาอยู่ครับ มีแต่เบ็ดหัก เสียดายเบ็ดครับ น้ำก็ท่วมถนนครับผม น้ำไหลหลากครับผม จะโดนอีกแล้วครับ นี่ครับผม เก็บปลาครับผม เหลือสามสี่หลัง สิพาย่างยามยาวๆ เลยครับผม นี่นะครับผม นี่เบ็ดครับ เนี่ยก็หลอนดีครับผมนี่ หญ้าหลายครับผม เป็นแต่เกี่ยวหญ้าให้งัวเลยครับผม ก็น้ำคุกท่วม น้ำท่วมนะครับ โอ้ ผมครับ มันตีเงี้ยครับ เบ็ดพันปลายเบ็ดนะครับ โอ้ ไม่อยู่ครับผม ให้กิน ให้ดึงให้หลุด ข้างหน้าจะหลุดแล้วครับ ติดอยู่กับแหนครับ เบ็ด นี่ก็ร้อนเลยครับผม นี่ครับผม หลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดอีกทีนึงครับผม โอ้ย หายดึงครับผม น่าจะหลุดไปแล้วครับนี่ เขาปลาเขาแล้วครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับผม ไปครับ เข้าบ้าน สรุปยอดครับ เช้านี้ครับผมครับ นี่ครับของผมครับผม ปลาเข็งครับผม ปลาสี่ห้าตัวครับ พอได้อยู่ได้กินครับผม นี่ของพรานเตยนะครับ หมานอยู่ครับผม นี่ครับ เช้านี้ก็ ใส่งามๆกับปลาครับผม โอ้ตัวซ้ำเนี่ยคล้ายแล้วเนี่ย นี่สวยครับผม เดี๋ยวไปสรุปรวมยอดเสาแรงเมื่อคืนครับผม อำลาบรรยากาศครับยามมื้อเช้าครับลมเย็นๆครับผม พอกันไหมตอนแรกครับผม กับนายพรานเตยครับ ยอดเสาแรงนะครับผม <coughs> นี่นะครับผม งานอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม พอกันมาคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงกันสุขทุกคนครับผม